One two three come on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 
เออ
เก่งจริงจริง บินใหญ่เลย บินไป ไป ไปเลย
สวัสดีค่ะ เปาเปาว่ายน้ำ
ไปแล้วเร็ว
เนอะ
ไปเลยเนี่ยเย่แต่เอ้ย้
เย
เก่ง กระโดด
กระโดดโชว์เลยนะ
พร้อมไหมเปาเปา หนึ่ง
แตงโม
สองสามมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เร็วเอ้ยเก่งมาก ตีขาใหญ่เลย
เอ้ยไปเลยไปเลย ดีครับ
ค้างเหรอคะ เอ๊ะ ทำไมค้างนะ ตรงนี้อินเทอร์เน็ตอาจจะไม่ดี
มา เปาเปา Are you ready? You ready? One, two, three. Come on.
หาย หายค้าง ยังคะ
Come on. One, two, three. Come on. Come on. Come on.
เอ้ย
เหนื่อยแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยลงอย่างนี้ก็ได้เก่งเก่ง
ไม่ค้างแล้วนะ อื ม เอ๊ะ ทำไมบางคนบอกค้าง บางคนบอกไม่ค้าง เกิดอะไรขึ้นน่ะ มันเป็นที่เน็ตของตัวเองหรือเปล่า ชุดว่ายน้ำ อันนี้เป็นสระว่ายน้ำในหมู่บ้านค่ะ เดี๋ยวป่าปีจะต้องไปสนามบินแล้ว ก็เลยพาป่าเปาว่ายน้ำ
Kick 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 เก่งจริงจริง
ตรงนี้สัญญาณอาจจะไม่ดีก็ได้ เพราะเมื่อกี้ตอนกิฟ LIVE มันก็เบลอ
Sit down.
แต่ตอนนี้บางคนบอก คนที่ดูไม่ได้นี่ลองเข้ามาอีกทีนะคะ เพราะว่าหลายคนบอกว่าดูได้ชัดมาก
มาบ๊อบบี้
อ่าไปเลย
มาเร็ว
ไปเลย ไปเลย โอ้ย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  <laughs> อุ้ยกินน้ำหน่อยนึง
เข้าไปแล้ว
โอเค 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 ฮัชชิว
พอแล้วแหละ
ขึ้นแล้วนะ จ้า
ล้างตัว
Yeah, my house and your house. Remember this? Yeah, get it! No, it's just staying here. I know, no, no, I'll, I'll It's gonna fall. I'll, I'll, it's gonna stay here. Oh, come on! No!
ว้าว ว้าว ดีไหมจ๊ะ <laughs>
ไปไปไป ดีไหม แค่นี้เหรอ
เดี๋ยวมีอีกอันนึงของลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว LIVE อยู่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมาคนเดียวเหรอคะ
มาคนเดียวค่ะ
อ่าได้ได้ได้ บี้บี้น้องเขาจะขอถ่ายรูป
ได้ครับ
อ่าอ่า ได้เลยป้ากำลัง LIVE อยู่พอดีนะคะ ออก LIVE หน่อยนะคะคุณ หนึ่งสองสาม โอเค รัวๆ ค่ะ ค่ะ โอเคขึ้นแล้วเนาะ
บายสวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคน แค่นี้นะคะอ่ะจุ๊บนะจุ๊บให้ทุกคนจุ๊บแก้มเป่าๆอืม โอเค bye bye ก่อนนะคะ
บาย
บาย